วิธีการออกแบบผังโรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบผังโรงงานเป็นกระบวนการที่สำคัญ และต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบ เพื่อหลีกเลี่ยงความสับสน และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดการนำเสนอนี้จะแนะนำขั้นตอนสำคัญในการออกแบบผังโรงงานรวมถึงการเก็บข้อมูลพื้นฐาน และการวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญต่างๆ การเก็บข้อมูลพื้นฐาน กุญแจสู่ความสำเร็จ ความสำคัญของข้อมูล ข้อมูลเป็นพื้นฐานสำคัญในการวางแผนและแก้ไขปัญหาทุกด้านของการจัดการ ข้อมูลที่จำเป็น ต้องเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการผลิตสิ่งสนับสนุนการผลิต และเวลาที่ใช้ในการผลิต กุญแจไขปัญหา ใช้อักษรภาษาอังกฤษ P Q R S และ T เป็นหลักในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล P ชนิดของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ความหมาย P แทนชนิดของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องผลิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต การวางแผน ต้องวางแผนล่วงหน้าทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ขอบเขต ครอบคลุมทั้งสินค้าสำเร็จรูปและชิ้นส่วนทุกชิ้นที่มีการผลิตแตกต่างกัน Q ปริมาณการผลิต ปริมาณที่ผลิต Q หมายถึงปริมาณการผลิตของแต่ละผลิตภัณฑ์หรือสินค้าแต่ละชนิด ของเสีย ต้องคำนึงถึงของเสียที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิต ความต้องการตลาด พิจารณาการเปลี่ยนแปลงความต้องการของตลาดตามฤดูกาลหรือการออกแบบใหม่ R ลำดับขั้นการผลิต การวิเคราะห์ วิเคราะห์และออกแบบการผลิตเพื่อกำหนดลำดับขั้นตอนที่เหมาะสม การจัดลำดับ กำหนดว่าชิ้นส่วนใดควรผลิตอย่างไร และขั้นตอนใดควรทำก่อนหลัง ประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการสร้างลำดับขั้นการผลิตที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพ S ส่วนสนับสนุนการผลิต ความสำคัญ ส่วนสนับสนุนการผลิตเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้การผลิตมีประสิทธิภาพ ระดับความสำคัญ บางส่วนมีความสำคัญมากขาดไม่ได้ในขณะที่บางส่วนอาจมีความสำคัญน้อยกว่า ตัวอย่าง รวมถึงที่รับส่งของโกดังเก็บของหน่วยจัดหาเครื่องมือและหน่วยซ่อมบำรุงรักษา T เวลาในการผลิต ความสำคัญ ที่มีความสำคัญโดยตรงกับ P Q R และ S ในการกำหนดทรัพยากรการผลิต การวิเคราะห์ พิจารณาเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนการผลิตและความถี่ในการผลิต การวางแผน ใช้ข้อมูลเวลาในการกำหนดจำนวนคนเครื่องจักร และขนาดพื้นที่ที่ต้องการ Why การตั้งคำถามเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ความสำคัญของ Why ช่วยไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้จริง การมองปัญหาทำให้ผู้ออกแบบมองปัญหาได้ง่ายและชัดเจนขึ้น การตัดสินใจ เหตุผลที่ได้ช่วยในการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ การใช้คำถามทำไมช่วยให้เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการออกแบบผังโรงงาน ซึ่งนำไปสู่การออกแบบที่มีประสิทธิภาพ และได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย